นี่นะครับ เอ้ย นี่นะครับ คือลม ลมมันพัด นี่ ลมมันพัดมาหาตัวเรา ถ้ามือใหม่ผมแนะนำนะครับ ให้ไปยืนตี เนี่ยฝั่งโน้นมันยืนตีได้ ซึ่งปลามัน จะว่ายทวนน้ำนะครับ คือเหยื่อใต้น้ำมันจะเหมาะแต่เหยื่อผิวน้ำไม่ใช่ไม่เหมาะนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการตี ตีสวนลมหรือว่าตีเวลาลมมันแรงๆนะครับ เพราะส่วนใหญ่ นักตกปลามือใหม่เนี่ยไม่รู้กันนะครับ ว่าจะต้องตีแบบไหน เดี๋ยวผมบอกนะครับ ก็คือ เห็นนี่ไหม ตรงปลายคันเบ็ดตรงนั้นแหละครับ ยืนตีได้เลย เพราะว่าลมมันจะพัดมาทางนี้แล้วเราไม่ต้องออกแรงตี แค่สะบัดคันเบาๆ มันก็ไปนู่น มันก็มาถึงบ่อ มันก็จะถึงตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินไปตรงนั้นกัน อุ้ย เป็ด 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 เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ แป๊บนึง โอเค อุ้ย กบ เมื่อกี้กบ นี่นะ ขอสปูลื่นๆเลย ดู ลื่นๆเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ย ลม ลมมันพัดตรงเนี้ย มาอย่างเงี้ย บอกเลย สะบัดข้อมือครับ เกือบสุดบ่อ สามสิบกว่าเมตรครับ บ่อนี้ เดี๋ยวมองไม่เห็น นี่นะครับวิธีการตีสวนลม ยังไงนะครับ ก็มีวิธีดังนี้นะครับสำหรับหมายที่แบบ เป็นบ่อขุดนะครับแล้วก็จะมี ทางให้เดินตกตรงนี้ได้ตกตรงนี้ได้ ก็เลือกได้สองแบบ ถ้าลมพัดมาฝั่งนู้นเราก็แค่มามาเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าลมพัดมาทางนี้ถึงทางนู้นเราก็ยืนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น นักตกปลามือใหม่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยรู้นะครับ คลิปนี้ผมก็เลยมาสอนถ้าลมเพราะว่าช่วงใกล้เดือนเพราะช่วงใกล้เดือนธันวาเนี่ย ลมมันจะแรงครับ โดยเฉพาะมกราเนี่ย แรงเป็นพิเศษเลย แรงพัดแรงแบบ กิ่งไม้หักอะต้นไม้หักอะเออ คิดเอา ต้นไม้พังเลย ต้องลงกระดี่นะ แต่กระดี่กูมันอะไรนี่ ไม่เหลือสักตัวละกระดี่ ขาดโดน ไอโดเล่น กระดี่ตัวที่ใหญ่ที่สุดและตัวที่แพงที่สุด โดนไอโดเล่นครับ ส่วนกระดี่ราคาถูก กระดี่ไก่ชนตัวละสามสิบห้าบาทกูไป นี่นะครับขาดนะเพื่อนใช้ขาด เพื่อนทำหายโอ้เยอะแยะ ชิบหายไปหมดเลยเหยื่อกู เนี่ยสะบัดแค่ข้อมือเนี่ยจะสุดบ่อละ อันนี้สำหรับสายตกปลาช่อนนะครับ ช่อนชะโดสำหรับสายช่อนที่ใช้กบยางกบกระโดดเหยื่อยางนะครับนี่ยกตัวอย่างเป็นกบกระโดด นะครับส่วนหลายส่วน โอ้ยลิ้นพัน ส่วนสายล่าชะโด ผิวน้ำแบบส่วนสายล่าชะโด buzzbait นะครับ เดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับ buzzbait buzzbait ตัวนี้เป็น buzzbait ที่ผมเอาไปแต่ง จนมัน เสียงโคตรลั่น นี่ฟังเสียง ไม่นี่ฟัง ใบมันสูงไป ตัดลงมาประมาณนี้ เทสไป ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องครับ เข้าสู่คำว่าใกล้พังครับ ตีสุดบ่ออ่านี่ไม่สุดบ่อครับ ขึ้นบกเลย buzzbait กู action ค่อนข้างจะทุเรศ เดี๋ยวขอ ไปวิจัยกัน เกิดจากอะไร ทำไมนะ ไม่ใช่ action นี้ไม่ใช่เลย buzzbait กูจะลั่นจะรัว อืม อืม ดัดขึ้นสูงสูง ไม่ใช่ ไม่ถูก อันเนี้ย ใกล้ละใกล้ละเริ่มเริ่มเริ่มใกล้ละ โอ้ยลมลมลมโอ้ยโอ้ย โอ้ยลม เออ เจอสักที สายล่าชะโดด้วย buzzbait นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ลมพัดแรงๆอย่างนี้ แต่ถ้าสายลุงหมุนได้ก็ดีนะครับ buzzbait เนี่ย เริ่มเป็นเกลียวอีกแล้วนะ โอ้โห ลมพัด ต้องกลับไปใช้กบกระโดดอีกแล้ว นี่นะครับ คลิปสอนในวันนี้ วิธีการตีสวนลมได้จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ลมแรงละ ไม่ไหว เจ็บคอด้วย เจ็บปอดด้วย ขอ พักก่อน จะไปนอนแล้ว บ๊ายบายเด้อ